กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Vintage Hit Song นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอันว่า ท้าวกบิลพรหมเนี่ยต้องตัดเศียรตนเองเพื่อบูชาธรรมบาลกุมาร แต่ถ้าตั้งเศียรไว้ที่แผ่นดินไฟจะไหม้โลก ถ้าโยนขึ้นไปบนอากาศ ฝนก็จะแล้ง ถ้าทิ้งในมหาสมุทรน้ำก็จะแห้ง จึงให้ธิดาท้าวกบิลพรหมทั้งเจ็ด และเป็น อะไรเนี่ยบาทบริจาริกาพระอินทร์ นะนำพานมารองรับ แล้วเก็บรักษาไว้ที่ถ้ำ คันธชุลีในเขาไกรลาศ โดยทุกปีในธิดาของท้าวกบิลพรหมทั้งเจ็ดเนี่ยจะผลัดเปลี่ยนอัญเชิญพระเศียรแห่รอบ เขาพระสุเมรุเป็นเวลาหกสิบนาทีแล้วประดิษฐานตามเดิมธิดาทั้งเจ็ดก็คือนางสงกรานต์ที่ปรากฏ ในวันมหาสงกรานต์ส่วนท้าวกบิลพรหมโดยในเนี่ยหมายถึงพระอาทิตย์ ตามคำว่ากับบินที่แปลว่าสีแดงนั่นเองนะนี่ก็เลยเป็นเรื่องราวนะฮะตำนานที่เล่าสู่กันมานะครับในวันเถลิงศกนั่นเองนะก็เกี่ยวเนื่องกับนางสงกรานต์เกี่ยวเนื่องกับพระอาทิตย์นะฮะ ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกัน ในวันหลังวันสงกรานต์กันนะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ